เมืองคอนแปลว่าเมืองนครศรีธรรมราช และในเมืองนครศรีธรรมราช คุณต้องไม่พลาดที่พักสบายๆสไตล์โมเดิร์น เรียบหรูดูดีมีระดับ แต่ปรับราคาให้สบายกระเป๋า เราทุกคนที่ต้องผ่านมาตัวเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช จึงต้องไม่พลาดที่นี่ค่ะ Laekhonnonbai ชื่อและคอนเซปต์คงจะเดาได้ไม่ยากหากจะเข้าใจว่าสะดวกสบายแค่ไหน และอย่าเพิ่งด่วนไปถ้าคุณยังไม่เคยได้ยิน และได้เห็นวัดสีชมพูแห่งวัดยางใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่คุณอาจจะตะลึงว่าอะไรมันจะชมพูได้ขนาดนั้น นี่วัดนะ ไม่ใช่คาเฟ่ เท้าก้าวลงจากรถก็อดไม่ได้ที่จะเก็บภาพสวยๆ อะไรสวย ต้นไม้ที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็สวย และแปลกในแบบธรรมชาติธรรมชาติ มองไปยังตึกสูงของแลคอนก็ปกคลุมไปด้วยพวงชมพูสบายตา และบ่อปลาคาร์ฟหน้าโรงแรม นี่ยังไม่ก้าวเท้าเข้าไปนะ สวยธรรมชาติสายธรรมชาติก็เคลิ้มไปแล้วหนึ่ง
จะเป็นห้อง สองศูนย์หนึ่ง ค่ะ ส่วนด้านหลังคีย์การ์ดค่ะจะเป็นรหัส Wi-Fi นะคะ ลูกค้าตัว X สามตัวหลังลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นเลขห้องได้เลยนะคะ แล้วก็อาหารเช้าเจ็ดโมงเช้าถึงสิบโมงที่ชั้นห้าเหมือนกันค่ะ ลูกค้าแจ้งเลขห้องได้เลย
โอเคขอบคุณค่ะ น้องๆที่นี่น่ารักไหมคะ น่ารักมากเลย บริการดีแถมเป็นกันเอง แนะนำได้ละเอียดยิบจนต้องตัดออกไปบ้างอะนะ คือด้านล่างเนี่ยมีมุมให้พักผ่อนหย่อนใจด้วยนะ แล้วที่น่าสนใจที่เห็นตะกี้นะคะ เป็นงานศิลปะนะ เป็นผังเมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่แกะสลักโดยฝีมือนักศึกษาของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะ คอนเซปต์การออกแบบของที่นี่จะสะท้อนถึงวิถีของจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยจะเลือกใช้วัสดุ ถ้าเราจะสังเกตดูว่า มันจะเป็นไม้ เป็นอิฐ เป็นเหล็ก ก็คือวัสดุพื้นบ้าน แต่การออกแบบจะเป็นแบบสถาปัตยกรรมยุคใหม่ ซึ่งจะมีการจัดเรียงวัสดุให้ดูโดดเด่นสวยงาม แล้วก็เท่ๆอ่ะบอกไม่ถูก ไปค่ะ เราไปยังห้องของเรากันนะคะ โดยทางโรงแรมได้รับรางวัลการันตีการออกแบบระดับนานาชาติด้วยนะ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ ชั้นห้า แลคอนรูฟท็อป เป็นร้านอาหารและชมเมืองนคร วิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยทีเดียว สามารถเห็นยอดเจดีย์วัดพระมหาธาตุอีกด้วยนะ ตรงทางเดินตะกี้เห็นไหม โรงแรมจะออกแบบให้เป็นพื้นที่โล่ง อากาศสามารถเข้ามาได้เพื่อให้มีการถ่ายเทอากาศ โดยจะทำให้ไม่มีกลิ่นอับชื้นนั่นเองจ้า เข้ามาชมในห้องนะคะ Laekhonnonbai เป็นโรงแรมที่จะสไตล์โมเดิร์นนะคะ เก๋ไก๋น่ารักมากๆค่ะ Laekhonnonbai ได้ก่อตั้งขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นการดีไซน์สร้างความแปลกใหม่ให้กับเมืองนคร โดยสถาปนิกจูนเซคิโนและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิรุธถิ่นนคร Laekhonnonbai จึงเรียกได้ว่าเป็นมิติใหม่ของโรงแรมแห่งเมืองนครเลยทีเดียวค่ะ ทั้งๆที่ตอนก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นช่วงโควิดพอดิบพอดีเลยนะคะ เมื่อได้บรรยายไปด้วยแล้วก็นำเสนอไปด้วย เราก็จะได้เห็นงานดีไซน์อย่างที่กล่าวไว้ไม่มีผิดเลยนะ นอกจากจะโดดเด่นด้านงานที่ดีไซน์แล้วสิ่งที่ให้ความรู้สึกแตกต่าง แล้วก็โดดเด่นไม่แพ้กันคือความรู้สึก หรือให้ความรู้สึกผ่อนคลายไปด้วยกับการคุมโทนของห้อง แล้วก็การออกแบบที่จะเรียกอีกอย่างว่าสบายๆ ดูมินิมอลได้ไหมอ่ะ นอกจากความเป็นโมเดิร์น สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ GoGoGowithtangkwa เองค่ะ วันนี้ gogogowithtangkwa จะพามาเที่ยวเมืองนครนะคะ ที่นี่คือ Laekhonnonbai นะคะ Laekhonnonbai สำหรับคนที่ไม่ใช่คนใต้นะคะ อาจจะงงในชื่อนิดนึง ถ้าเป็นคนใต้จะเข้าใจคำว่าแล แลแปลว่าดู คอนแปลว่าเมืองนคร นอนรู้จักอยู่แล้วใช่ไหมคะ บายแปลว่าสบายค่ะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะ ที่นี่ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นะคะ นานาพันธุ์นะคะ อย่างที่บอกนะก็คือมีความต้นไม้ไว้ฟอกปอดเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สวยงามด้วยนะ เป็นไม้เลื้อยลงมานะคะ คลาสสิกมากๆค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะ มีความตั้งใจนะคะที่เป็นเหล็กตะแกรงนะคะ ที่นี่แบบว่ามีความตั้งใจในการออกแบบให้เป็นอย่างนี้เองค่ะ เน้นเหล็กตะแกรงนะคะ แล้วก็จะคุมโทนขาวหรือดำหรือสีครีมนะคะ แล้วตรงนี้ก็มีบ่อปลาคาร์ฟด้วยค่ะ กนกพันธ์นี่หมากใช่ไหม อีกแล้ว โดนแมวตกอีกแล้ว ทุกที่เลย ทุกที่ไปเลย ไม่น้องแมวก็น้องหมาล่ะ มีทุกที่เลยจริงๆ แล้วก็โดนตกทุกที่เลย ก็ทาสอะนะ ใช้เวรใช้กรรมกันต่อไป ตอนนี้เรามาที่แลคอนรูฟท็อปแล้วค่ะ แลคอนรูฟท็อปซึ่งเป็นบาร์ของแลคอนนะคะ ก็อย่างที่บอกเลย อย่างที่บอกในตอนแรกเลยนะคะ ไฮไลท์ของที่นี่คือชั้นห้า แลคอนรูฟท็อป เป็นร้านอาหารแล้วก็ชมเมืองนคร วิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สามารถเห็นยอดเจดีย์วัดพระธาตุ เดี๋ยวเราจะได้เห็น เดี๋ยวเราจะซูมให้เห็นวัดพระธาตุในมุมมองของกลางคืนของเมืองนคร สวยงาม บาร์ที่แบบว่าออกแบบให้อยู่บนดาดฟ้าหรืออยู่ชั้นที่สูงๆ มันก็จะแบบว่าให้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ ให้บรรยากาศที่แบบว่าเออโรแมนติกดี แล้วก็โล่งปลอดโปร่งดีนะคะ ได้มองเห็นอะไรไกลๆเนาะ ได้มองเห็นมุมวิวสวยๆ นั่นไงคะวัดพระธาตุนะคะ แล้วก็แสงสีสวยๆของเมืองคอนค่ะ เราสั่งนะคะ อิตาเลียนโซดาสตรอเบอรี่มานะคะ แล้วก็มีค็อกเทลอีกแก้วหนึ่งนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่ารสชาติอาหารและเครื่องดื่มของที่นี่คือไม่สักแต่หน้าตาดีนะจ๊ะ คือรสชาติเยี่ยมมากๆเลยค่ะ มันเป็นความตั้งใจที่เขาแบบว่าเออใส่ใจได้ทุกรายละเอียดนะคะ อาหารและเครื่องดื่มใส่ใจลงไปด้วยค่ะ รสชาติเยี่ยมยอดไปเลยจริงๆ สั่งหมูสามชั้นทอดมานะ กุ้งแช่น้ำปลาพอจะได้เหมาะกับค็อกเทลนิดนึงนะ เออมันก็เข้ากันดี แต่ก็หิวข้าวด้วย เออหิวข้าวด้วยนะคะ ข้าวกะเพราก็มาค่ะ กะเพราหมูนะคะ แล้วก็กะเพราไม่ใช่ข้าวผัดทะเลค่ะ ก็มาอีกหนึ่งนะคะ แล้วก็มีดนตรีสดให้ฟังด้วยนะคะ นักร้องคือเสียงเพราะมากๆเลยจ้า เราพักอยู่ห้อง สองศูนย์หนึ่ง นะคะ ด้วยความเอางานมาทำด้วย รีบกินรีบลงมานะคะ มาต่องานให้เสร็จค่ะ ต่องานให้เสร็จก็อาบน้ำนอน Good night ค่ะ Good morning teacher สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เอ๊ะ แต่ทำไม Good morning teacher ล่ะคะ ไม่ everyone หรอคะ ก็แหมได้ข่าวว่าเจ้าของของที่นี่เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อยู่ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ ก็ต้อง Good Morning Teacher กันก่อนละค่ะแซวนิดนึงนะคะ แต่ไม่ได้ทะลึ่งตึงตังนะ เพื่อความผ่อนคลายของเช้านี้ด้วยความเคารพค่ะอาจารย์
อาหารเช้าของโรงแรมอยู่ชั้นห้าชั้นเดียวกับบาร์เมื่อคืนที่เราขึ้นไปนั่งทานเล่นแล้วก็แลเมืองคอนในยามค่ำคืนนะคะ
สวยมากเลยค่ะ ในมุมนี้ตอนเช้านะคะ ว้าว ได้เวลา breakfast พร้อมวิว rooftop สวยๆจ้ะ breakfast สไตล์ local ต้องที่นี่ค่ะ rooftop คือชั้นที่สูงที่สุดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเมืองคอนในตอนกลางวันนะคะ เมื่อคืนเราดูตอนกลางคืนกันแล้วเนาะ มาค่ะ มองกลางวันจะเห็นได้ชัดเจนในโครงสร้างของการออกแบบเพื่อความปลอดโปร่งโล่งสบาย รวมถึงต้นไม้ที่ให้ความสดชื่นแก่เรา ต้องบอกเลยว่าอาหารเช้าดีๆ มีวิวสวยๆ ที่ทำให้เราจดจำและประทับใจใน moment ณ เวลานั้นๆ ไม่ว่าคุณจะมาเที่ยวหรือว่ามาทำงาน แต่คุณก็จะได้รับความสุขความประทับใจนั้นอย่างไม่รู้ลืม น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ ความน่าประทับใจอีกอย่างของที่นี่เห็นทีจะเป็นอาหารเช้าที่เป็นอเมริกันสไตล์และอาหารเช้าแบบ local ที่ค่อนข้างจะหายากตามโรงแรมโดยส่วนใหญ่ ถามว่าชอบไหม ชอบค่ะ ชอบอะไร ชอบทั้งอาหาร ทั้งรสชาติ รวมถึงชอบแนวคิดของผู้บริหารที่มีทั้งความก้าวล้ำไปตามยุคสมัย และไม่ทิ้งความเป็นไทย อาหารไทย หรืออาหารพื้นถิ่นไม่ให้เลือนลางหายไป อย่างน้อยๆ ถ้าใครพาลูกพาหลานมาก็บอกได้ว่า นี่คืออาหารไทย อาหารที่มีมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายของเราเลย เพราะก็ต้องยอมรับกันนะคะว่าเด็กสมัยใหม่แทบจะไม่รู้จักอาหารไทยๆกันแล้วนะ เดี๋ยวนี้นะ นอกจากชาบูเอ่ย พิซซ่าเอ่ย เค เอฟ ซี เอ่ย หรือจะอะไรก็แล้วแต่ที่ตามสมัยนิยมของเด็กๆนะคะ ถ้าจะมาทานอาหารเช้าแบบสบายๆนะ แนะนำลงมาเช้าๆนิดหนึ่งนะ คือถ้าลงมาสาย เราเห็นวิวก็จริงนะ ถ่ายรูปสวยก็จริงนะ แต่มันก็จะร้อนร้อนหน่อยอะ ดำหน่อยอะ ไม่หน่อยอะ ปรับแสงกันเหนื่อยเลย ไม่ได้โทษแดดเลยจริงๆทำมาตั้งแต่บ้านแล้วจ้ะ เอาเป็นว่า เช้าเช้านี่อากาศดี วิวสวย เผลอๆเห็นหมอกด้วยนะ GoGoGowithtangkwa ได้มีโอกาสมาเยือนที่นี่มากกว่าสามครั้งแล้วล่ะ มาตั้งแต่ยังมีหมี่ผัดปากพนัง เป็นหมี่ของเมืองปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่มีเส้นสีชมพูชมพู คืออร่อยมากเลยนะตอนนั้นน่ะ มาช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีละ ก็เข้าใจได้อะนะ เพราะว่าถ้าผัดทิ้งไว้แบบไม่ร้อนก็จะไม่อร่อยเลย แต่ถ้าผัดทุกออเดอร์ ก็จะเป็นภาระของเชฟอีกที่ต้องผัดทีละจานนะนะ ก็วุ่นวายอยู่พอสมควรแหละก็เข้าใจ ผู้หญิงก็ยังเป็นผู้หญิงวันยังค่ำ ถ้าหาที่พักก็ต้องสวยๆนิดนึง น่ารักน่ารักนิดนึง ตามสไตล์ของแต่ละคน เพื่ออะไร เพื่อถ่ายรูปออกมาสวยๆ แล้วก็เช็คอิน ผิดไหม ไม่ผิดจ้า มันคือความสุขอย่างหนึ่ง ที่ไม่ทำความเดือดร้อนให้ใคร จริงไหม เราทำอะไรที่เรามีความสุข อะไรอะไรมันก็ดีไปด้วย สุขภาพจิตก็ดี สุขภาพกายก็แข็งแรงไปด้วยนะ แล้วก็แอบขึ้นไปบนเวทีเขาด้วยนะ แอบไปเห็นโน้ต ให้นักร้อง ขอเพลงเหรอ เปล่าจ้า ขอเพลงให้แฟนตัวเองขึ้นไปร้องเองจ้า น่ารักไปอีก แล้วเขาก็ร้องดีด้วยนะ ร้องเพราะด้วยนะ เมื่อคืนก็แอบฟังจนจบ แล้วก็คืนห้อง เอาสิ ร้องเพราะซะด้วย ร้องเพราะเอาเรื่องเลยล่ะ นักร้องประจำมีหนาวหนาวร้อนร้อนไหมคะเนี่ย ว่าไปเช้านี้มีแต่เรื่องดีๆ ก็ที่พักดีอะเนาะ อะไรดีๆก็ตามมา วิวก็สวย อาหารก็อร่อย ที่สำคัญไปกว่านั้น เราได้รับเกียรติจากนางแบบวัยใส นักศึกษาสาว คณะสัตวแพทยศาสตร์นานาชาติมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ มาเป็นเกียรติให้ช่อง GoGoGowithtangkwa ด้วย จะบอกว่าน่ารักมากๆเลย ใครรู้จักสาวน้อยคนนี้ เม้นมาใต้คลิปเลยนะจ๊ะ อยากจะขอบคุณมากๆ ที่ช่วยทำให้ช่อง GoGoGowithtangkwa สดใสขึ้นไปอีกสิบเบอร์ ขอบคุณจริงๆค่ะ ใช้เวลาที่นี่สองวันกับหนึ่งคืน ทำไมมันเหมือนยาวนาน อาจเป็นเพราะว่าเราได้เก็บทุกซอกหลืบของความสุขที่ได้มาฝากคุณผู้ชมทุกท่าน Laekhonnonbai เป็นอีกที่หนึ่งที่มีแหล่งรวมความสุข ที่พบเจอได้ทุกมุมมอง ถ้าคุณได้มานคร มานอนที่นี่ Laekhonnonbai จะทำให้คุณอยากจะกลับมาอีกครั้ง ถามว่าอวยไหม ก็ไม่นะ ถามว่าได้ค่าตอบแทนไหม ก็ไม่อีก อย่าลืมนะ แตงกวามาที่นี่ครั้งที่สี่แล้ว เราคงจะไม่อวยฉาบฉวย หรือไม่มีความจริงใจเป็นไปไม่ได้ ความจริงคือสิ่งที่ยั่งยืน มาแล้วมาอีกคือการันตี ก็แค่ความรักและหวังดีให้ เอฟ ซี แตงกวาได้พบเจอกับเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ สถานที่ดีๆ ที่แตงกวาคัดสรรมาให้แล้ว เพราะทุกคนคือผู้ที่ support ทุกคลิป ทุกความเคลื่อนไหว ทุกที่ที่ไปที่แตงกวานำเสนอ แตงกวาต้องขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกคน ทุกคนจะอยู่ในใจของแตงกวาเสมอ ในส่วนของวันนี้ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา แตงกวาต้องกลับบ้าน ต้องเช็คเอาท์เพื่อเดินทางกลับ พร้อมความประทับใจ ขอบคุณที่พักสวยๆ สบายๆ ในแบบ Laekhonnonbai ที่สบายจริงๆค่ะ โอกาสหน้าเจอกันอีกแน่นอน Laekhonnonbai เจอกันนะคะ Laekhonnonbai bye bye ไปแล้ว พร้อมกับแมวเจ้าขาวดำ อีกคนงึมงำงึมงำว่าอยากพาคุณผู้ชมไปสัมผัสและชมวัดสีชมพูด้วย รออะไรล่ะคะ จัดไปได้เสมอสำหรับคุณผู้ชมค่ะ วัดสีชมพูค่ะ วัดยางใหญ่หรือวัดสีชมพู เดิมชื่อวัดคงคาล้อม ตั้งอยู่ตำบลท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช เรื่องชื่อในเรื่องของความเก่าแก่แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ เดิมทีเป็นชิ้นส่วนพระพุทธรูปหินทรายแดง ที่ถูกขุดพบจากเนินดินจอมปลวก แล้วต่อมาท่านพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์แห่งวัดสวนขางได้ทำการบูรณะองค์พระที่ขุดพบ โดยท่านได้กล่าวว่าถ้าวัดไม่เจริญเราจะไม่บูรณะ แต่ดูแล้วว่าการต่อไปวัดแห่งนี้จะมีความเจริญรุ่งเรืองเราจะบูรณะให้ท่านเอง ขนลุกเลยค่ะ ฟังประวัตินะคะ จากนั้นก็บูรณะจนเราเสร็จในปี สองสี่เก้าเก้า นะคะ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อย พ่อท่านคล้ายมาเป็นองค์ประธานในการทำพิธีเบิกเนตร ฉลองสมโภชหลวงพ่อวัดยางใหญ่ด้วยตัวเองนะคะ จนเกิดเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ มีคนมากราบไหว้ขอพรอย่างไม่ขาดสายค่ะ แล้วสงสัยไหมคะว่าทำไมวัดนี้ถึงเรียกว่าวัดสีชมพู หรือว่ามองไปรอบๆแล้วทำไมถึงมีแต่สีชมพู ก็คือหากใครได้ไปที่วัดแห่งนี้จะเห็นว่าสีหลักที่ใช้เป็นสีชมพูเนาะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นศาลาหรือว่าโบสถ์ก็ตามจนชาวบ้านเขาเรียกว่าวัดยางยางใหญ่ เรียกว่าวัดสีชมพูเหมือนที่เราเรียกกันนี่แหละ เพราะว่าตำนานมาจากพญานาคราชที่ชื่อว่าท้าวชมพูจิต ที่พรานบุญได้เคยช่วยชีวิตเอาไว้นั่นเองค่ะ นี่เพิ่งได้ยินค่ะนะคะ เพิ่งได้ยิน ประวัติก็พร้อมๆกันเนี่ยค่ะ โดยชาวบ้านเชื่อกันว่าตาพรานบุญคือผู้ที่อยู่เฝ้าองค์พระตั้งแต่ครั้งอดีตกาลจนกระทั่งในยุคปัจจุบัน เรียกว่าอยู่เป็นคู่บุญบารมีเพื่อทำนุบำรุงพระศาสนานะคะ เพราะทุกครั้งที่มีการอธิษฐานขอสิ่งต่างๆกับองค์หลวงพ่อ ก็มักจะได้พบเห็นตาพรานบุญปรากฏคน นะคะ ปรากฏแล้วก็คนก็ฝันบ้าง หรือบางคนมักจะได้ยินเป็นเสียง ซึ่งมีลักษณะของภาษาใต้เชื่อกันว่าตาพรานบุญเป็นผู้คอยดูแล ให้คำอธิษฐานต่างๆ จนสำเร็จผลนะ จนได้รับการขนานนามว่าตาพรานบุญแห่งวัดยางใหญ่ เราเป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวปากใต้ให้ความนับถือกันมากนะ เชื่อกันว่าใครได้บูชาหรืออธิษฐานมักจะได้โชคลาภเงินทองแคล้วคลาด มีกินมีใช้ไม่ขัดสนค่ะ หมดข้อสงสัยไปข้อหนึ่งแล้วนะคะ ว่าทำไมวัดนี้ถึงเป็นวัดสีชมพูและสร้างด้วยสีชมพูทั้งหมดนะคะ อีกข้อสงสัยหนึ่งที่แตงกวาสงสัยก็คือทำไมวัดนี้ถึงมีเอกลักษณ์หรือมีรูปปั้นที่มีแต่มโนราเต็มไปหมดเลยด้วยท่ารำรูปร่างต่างๆนะคะท่ารำต่างๆนะคะ มันเป็นมาเป็นไปยังไงทำไมถึงมีรูปโนราเยอะ พอๆกับพระพุทธรูปในวัดเลยอะค่ะ ก็ตามประวัตินะคะ พรานบุญเป็นตัวละครตลกของมโนรา ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงท้องถิ่นที่มีมาตั้งแต่โบราณกาลของทางภาคใต้ ถือเป็นตัวตลกในวงมโนราที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชม เพราะการแสดงและการร่ายรำที่ดูตลกขบขัน มีการสื่อสารกับคนดูอย่างใกล้ชิด จึงเป็นตัวละครโปรดของผู้ชมทุกเพศทุกวัยไปอย่างไม่น่าแปลกใจนะ โดยหน้ากากจะแกะสลักจากไม้จมูกงุ้มยื่นยาว ส่วนตาดำจะเจาะรูไว้ หน้าจะมีสีแดงหรือทองและสีอื่นๆ มีฟันสีขาวเหลี่ยมทองด้านบนนะคะ น่าจะเหลี่ยมทองนะคะ ไม่ใช่เหลี่ยมทอง และประดับขนเป็ดเป็นผมเพื่อให้ดูเหมือนผมงอกขาวค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ตาพรานบุญไม่ได้เป็นเพียงตัวตลกในวงมโนรานะคะ แต่ตาพรานบุญคือผู้ที่เฝ้าองค์พระมาตั้งแต่ครั้งอดีตกาลตามความเชื่อ และมโนราก็ได้นำตัวละครของตาพรานบุญมาเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับคุณผู้ชมนั่นเองค่ะ
ซ่อนแล้วแม่นาคนั่งซื้อ ห้าเรือครูซ่อนรำโน รา
มโนราเป็นศิลปะมีครูตามความเชื่อของคนสมัยโบราณ จะต้องเคารพบูชาก่อนการแสดง ไม่ได้ดูมานานแล้ว ดูก็ขนลุกหน่อยๆนะคะ แต่ก็หวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความรู้แล้วก็ความเพลิดเพลินใน อี พี นี้นะคะ อี พี หน้าเจอกันอีกครั้งที่ภูเก็ตเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสี่ จ้า